ซึมซับความเป็นทาสไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ที่รู้คือไปร้านอาหารแล้วต้องมีห่อกลับมา รวยบุญ กุ้งนี้มันเป็นของแพงนะรวยบุญ จะกินเนี่ยก็ต้องเอาแต่พอดี ตัวนี้กินให้ได้สักอาทิตย์หนึ่ง เข้าใจไหม ฮะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี ทิ้งฉันคืนขมซบใจพระนี้ฝากไว้คือความบัดสี ราคีติดกาย ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ให้พื้นดินกลบหน้า พอจะลบไหม เศร้านักชาตินี้รู้ดีเมื่อสายเจ็บรักหักสวงสลาย โหดร้ายสิ้นดี